ครับสวัสดีชาว DEADRAIL ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาจัด tier list ของเพลงที่ดีที่สุดในเกม Dead Rail
ร้อนเป็นไฟก็จะก้าวต่อไป
ใช่ไม่ใช่เพลงของพี่แตง for watching แน่ๆ ซึ่งในนี้เราก็จะมีเพลงเอ่อต่างๆนะครับที่ทุกคนอาจจะเคยได้ยินหรือว่าไม่เคยได้ยิน ส่วนใครที่ยังไม่กดติดตาม กดติดตามให้ผมหน่อย แล้วก็คลิปนี้ผมขอห้าไลค์พอไม่มีอะไรมากแล้ว <laughs> มาเริ่มกันเลย และใน tier list นี้ก็จะมีเสียงโคตรฟิน ชอบชอบเอาอีกโอ้เฉินเฉินหัวคอควายวอแหวนกูพานด้านล่างก็จะมีบลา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 แล้วมาดูกันว่าเพลงแต่ละเพลงนั้นมีอะไรบ้าง ส่วนตัวผมว่านะ เจ้าเพลงนี้เนี่ยมันแบบ feel แบบฉันน่ะขึ้นสวรรค์ฉันขึ้นสวรรค์ไปแล้ว แต่ขอเกริ่นก่อนเลยนะว่าเพลงเนี่ยมันเป็นเพลงที่มาในช่วง Easter egg เนาะการที่จะได้เพลงนี้มาได้คือเราต้องเข้าประตูมิติ ช่วงนี้น่าจะเข้าไม่ได้แล้ว แต่ว่าถ้าเป็นอีเวนต์ Easter egg ก็เข้าได้อยู่ ซึ่งเพลงมันก็แบบโอ้ฟินอ้อฟินไม่ไหวแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ขนาดนั้นนี่หว่า feel แบบขึ้นสวรรค์อะยูนิคอร์นปึ้ง
อ่ะต่อไป
Death นะครับเป็นเพลงเพลงหนึ่งเวลาที่เราตุยเย่นะครับเป็นเสียงที่ผมเกลียดที่สุดโดยเฉพาะผู้เล่นเดี่ยวอย่างผมเนี่ยผู้เล่นเดี่ยวอย่างผมเนี่ยใครมันจะไปอยากตายวะตอนเล่นเดี่ยวจริงวะใครที่เล่นกับเพื่อนก็โอ้โหก็สิ้นหวังเลยทุกคนผมว่าไอเนี่ยเพลงนี้เนี่ยผม ไม่ชอบเลยว่ะ เออหัวหัวคอคอควายวอแหวน ความคิดดีนะฮะหัวความคิดดีนะเออน่าจะใช่นะอันนี้ผมไม่รู้นะเขาให้กดเพิ่มเติมผมก็ไม่รู้
อ่ะต่อไป
โอ้โห <laughs> เป็นครั้งแรกที่โดนฟ้าผ่า ปกติไม่เคยโดน
คือเพลงนี้ผมขอเกริ่นก่อนเลย เพลงนี้มันจะมาในตอนที่เราเสกบอสนิโคลาเทสลาในโรงงานนะครับ ผ่านไปหมื่นเมตรหรือสองหมื่นเมตรเนี่ยแหละเท่าที่ผมจำได้ ตอนนั้นมันกำลังแบบติดอยู่ในโครงใช่ไหมติดอยู่ในโครงสร้างแล้วแบบไม่ได้ไปไหน มันก็จะมีพวกซอมบี้อะไรอย่างนี้ ซอมบี้นักวิทยาศาสตร์มาไล่ต้อนเรานะครับอ่ายากแฮะส่วนตัวผมว่าตอนผมเจอเพลงนี้ผมเฉยๆว่ะการที่เราจะมาที่นี่อ่ะคือเราไหวอยู่แล้วเว้ยแล้วแบบเพลงนี้มาผมก็ไม่ได้อะไรว่ะเพราะว่าก็มันอยู่ประเด็นคือผมอะปิดเสียงเล่นเกม <laughs> นี่กูมาจัด tier list ทำไมวะนี่ไซซอมบี้ผมให้เฉยๆนะ เพราะปกติเวลาผมเล่นผมปิดเสียง
อ่ะต่อไป
แวมไพร์เออแวมไพร์ผมฟังบ่อยส่วนตัวผมนะ ผมไม่ค่อยชอบมันว่ะ โดยเฉพาะตอนที่คุณกำลังแบบเข้าหมู่บ้านเพื่อ search หาของอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่ากลับต้องมาเจอคืนแวมไพร์โดยที่ไม่มีอาวุธติดตัวเลย โดยเฉพาะเคสที่เลวร้ายที่สุดถ้าคุณเล่นกับเพื่อน เพื่อนก็อาจจะขับรถไฟหนีคุณไปแล้วก็ได้ ใครเคยเจอประสบการณ์แนวนี้ก็ลองลงคอมเมนต์ดูเลยครับเล่าเรื่องกันได้ ผมไม่ค่อยชอบมันว่ะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเรามีการจัดเตรียมที่ดีนะ คือยังไงเราก็ไหวเว้ยแวมไพร์เนี่ยนี่เหมือนผมมาวิเคราะห์ว่าแบบการเล่น Dead Rails ที่ถูกต้องมันควรเล่นยังไง ส่วนตัวผมว่าผมเฉยๆอ่ะคือผมไหวแวมไพร์มันชิลมาก โดยเฉพาะถ้าคุณมีแบบดาบเจสอะดาบเจสเป็นอะไรที่แบบโคตรขี้โกงถ้าคุณเจอแวมไพร์นะผมบอกเลย พอไหวอยู่
อ่ะต่อไป
ผมไม่เคยได้ยินว่ะทุกคน เอาจริงนะ ทุกคนเคยได้ยินเพลงนี้ไหมอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ฟัง ส่วนตัวผมว่าเพลงนี้มันก็เออไม่รู้ดิ <laughs> ไม่เคยได้ยินใครจะไปรู้อะผมไม่รู้เว้ย จะไปรู้ได้ไงอะเอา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 เฉยๆนั่นเฉยๆเฉยๆสุดๆอะแบบผมรู้สึกแบบ ไม่ไม่อินอะไรเพลงนี้ผมไม่เคยได้ยินเว้ย <laughs> โอเคไป
อะต่อไป
ให้ร้อนเป็นไฟก็จะก้าวต่อไปจะไม่หยุด
ต่อไปครับเพลง Robbie เอ่อเพลง Robbie อย่างนั้นเหรอผมไม่มีปูมหลังอะไรกับมันนะเพลงเนี้ยแต่ส่วนตัวผมว่าผมเฉยๆใช่ I'm normal <laughs> ใช้ใช้คำนี้ได้ไหมปกติครับสู้ล็อบบี้เก่าที่มีคำว่าแบบสงสัยคือผมไม่รู้จริงๆมันคือล็อบบี้เก่าล็อบบี้ใหม่หรือว่ามันคือล็อบบี้อะไรกันแน่หรือว่าเป็นเพลงที่ผมไม่รู้จัก
อะต่อไป
กลางคืนไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยเพลงเนี่ยมันจะแบบมีความไม่ไม่มีความอะไรทั้งนั้นอะมีมีแค่เสียงลมอะเสียงลมกับเสียง เสียง audience ที่อยู่รอบข้างนะครับซึ่งเสียงเนี่ยมันจะเกิดขึ้นตอนที่เราไม่เจออะไรเลยเว้ยนั่นแหละไม่เจอซอมบี้ไม่เจอหมาป่าไม่เจอแวมไพร์เออเสียงนี้ก็จะเกิดขึ้นถือว่าเป็นเสียงที่สงบดีเออควรไปอยู่ตรงที่ฟินอะ <laughs> จริงๆควรไปอยู่ที่ฟินเพราะว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นไงทุกคนโอเค
อะต่อไป
เสียง zombie town นะครับเป็นเสียงที่เจอได้ก็ต่อเมื่อเราอยู่ที่หมู่บ้านแล้วเราก็เจอซอมบี้ด้วยและเสียงเนี่ยมันก็ค่อนข้างระทึกนะครับถ้าหากคุณไม่มีอะไรติดตัวเลยแล้วแบบเลือดคนกำลังจะหมดอะไรอย่างนี้แล้วเพื่อนคุณก็ตายหมดแล้วคือก็ถือว่าเป็นหายนะที่ค่อนข้างเข้าขั้น อยู่ที่เอ่อชอบชอบเอาอีกก็บ้าแล้วใครจะไปให้ล่ะเออส่วนตัวผมมีปมกับเพลงนี้อย่างนั้นเอาไปอยู่กับความตายเจอนี่เสร็จแล้วก็ตายต่อโอ้โหอนาถจัดคือช่วงต้นเกมเนี่ยเป็นช่วงที่ตายง่ายสุดแล้วสำหรับผม
อะต่อไป
โอ้โหเอาหรอเอาหรอเนี่ยเป็นสิ่งที่แรกๆที่ผมเล่นเกมเนี่ยผมผมเคยเอาขวดสายฟ้าเนี่ยไอ้ Holy Water ปีปาใส่มันแล้วมันก็ไม่ตาย <laughs> แล้วผมก็ตายเองแต่ทุกครั้งที่เจอเสียงเนี่ยผมก็จะแบบเฮ้ยหูผึ่งหูซ้ายหูขวาผึ่งแล้วพอผึ่งปุ๊บผมก็มองซ้ายมองขวาแล้วก็หาปืนมายิงถ้าไม่มีปืนก็เพ กูแขนละกันไม่ชอบไอ้พวกเอารอพวกนอกกฎหมายแต่ขายได้ดีนะเงินเนี่ย
อะต่อไป
หมาหมาป่าตอนกลางคืนไม่เออไม่เอาอ่ะโอ้โหใครจะไปชอบหมาป่าตอนคืนวะไม่เอาเลยหมาป่าตอนคืนเลยโดยเฉพาะตอนที่แบบเราไม่มีของนะหนักเลยแล้วยิ่งตอนที่เราอยู่กลางหมู่บ้านแล้วกลางคืนหมาป่าพอดีบอกเลยว่า โคตรเยี่ยมแย่เยลลี่ยุดเมือง
ให้ร้อนเป็นไฟก็จะ ก้าวต่อไปจะไม่หยุด
ไม่ชอบว่ะไม่ชอบหมาป่าตอนคืนว่ะตอนได้ยินมันก็มันอยู่แหละแต่ว่าบรรยากาศแบบไว้อะไรเงี้ยผมหมูบอกเลยว่านรกแตกทุกคนนรกแตกเลยเสียงเสียงถ้าผมได้เจอเพลงนี้ตอนที่ไม่มีอะไรอ่ะนี่ไปเลยไปอยู่นี่ไปอยู่กับเพื่อนเองไปเดทไปเดทแน่ๆเดทเออบรรยากาศก็ไม่ได้แย่เพราะว่าผมก็สู้ซอมบี้ชิวๆอยู่แล้วอ่ะผมเล่น Survival เป็นชีวิตจิตใจก็ต้องอันนี้อยู่แล้วปะวะโอเค
อ่ะต่อไป
สองอันสุดท้ายพวกบ้าเอ้ยด่าใครวะเนี่ยไม่รู้ เทสลาหกสิบเอ้ยแปดสิบกิโลเมตรซึ่งเพลงเนี่ยมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อนิโคลาเทสลานั้นได้ถือกำเนิดขึ้นซึ่งเงื่อนไขก็มีอยู่ว่าต้องไปเสกนิโคลาเทสลาที่โรงงานและหลังจากที่เราอะเปิดประตูมันก็จะมีพวกเพลงนี่ขึ้นมาเว้ยฟ้าก็จะมืดแปรปรวนวิปริตทันใดซึ่งนิโคลาเทสลาก็จะก็จะโผล่มาในหลังจากนั้นนะครับก็เออถ้ามีปืนสายฟ้ามีอะไรเข้ามาก็ได้หมดอะครับดังนั้นเพลงนี้ถ้าชนะโคตรฟินเลยพี่จ๋า ไม่ไหวแล้ว tier list นี้ผมให้อันดับหนึ่งเพลงดี และ moment ที่ดีหรือเปล่าวะ
อ่ะต่อไป
เพลงนี้เป็นเพลงปริศนากดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยกดติดตามกดกระดิ่งกดให้หมดเลยอย่าเป็นกดธงเพื่อที่จะเปิดปริศนาว่าไอเพลงบ้านี่มันคือเพลงอะไรทำไมมัน question mark เก็บเอาไว้เป็นปมทีหลังรอดูคลิปหน้า <laughs> ไม่ใช่แล้วไอ้บ้าผมขอเฉลยเลยแล้วกันว่าคือเพลงที่เราชนะแล้วชนะหลังจาก แปดหมื่น กิโลเมตรแล้วมันจะเป็นเพลงแห่งความฟิน ฟินจัดอะครับ บอกเลยว่าใครใครชนะใครชนะก็ต้องฟินนะบอกเลยพี่จ๋าไม่ไหวแล้ว ปัง จบบริบูรณ์ ใครมีความคิดเห็นยังไงเม้นและเจอกันใหม่สี่ยาเลยครับ